ธนากรหญิงนะคะ เด็กหญิงภูมิมาค่ะ เด็กหญิงพิบูลศรีเวชกามา เด็กหญิงทัศนีบัวทองและเด็กหญิงเกศนกสมศรีค่ะ
ผู้ถือป้ายสีเขียวบรือนะคะ เด็กหญิงวาสนาคงพวงค่ะ
ค่ะและสำหรับผู้ถือป้ายโรงเรียนบ้านน้ำเค็ม ค่ะและสำหรับผู้ถือป้ายนะคะโรงเรียนบ้านน้ำเค็มค่ะเด็กชายธนากรมุกเวศและเด็กหญิงสุนิสามีเพ็งจันทร์ค่ะ อ่า จบแล้วค่ะสำหรับการแสดงต่อหน้าท่านประธานนะคะ
ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับคทากรโรงเรียนบ้านน้ำเค็มค่ะ สีเขียวค่ะ ผู้ถือป้ายโรงเรียนบ้านน้ำเค็มค่ะ เด็กชายธนกรมุขเวศ เด็กหญิงสุนิสามีเพ็งจันทร์ค่ะ
ค่ะและตามด้วยขบวนเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ นะคะ
ผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เด็กชายสุธีชินบุตร พระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เด็กหญิงโสรยาแซ่ซื่อ พานพุ่มเงินพุ่มทอง เด็กหญิงปิยธิดาภูลสวัสดิ์ เด็กหญิงทิติการพันธง
ค่ะและตามไปด้วยป้ายของเอกลักษณ์ของจังหวัดพังงานะคะ ค่ะ มีป้ายรณรงค์ให้รักโลกของเรานะคะ
หยุดผีพนันก่อนมันจะสิงคุณ
ค่ะ
ปลาอะไรใหญ่ที่สุด ในประเทศ เอ๊ะ อันนี้เป็นคำถามหรือเปล่าคะ
ให้เราช่วยกันตอบในใจนะคะว่าเราจะช่วยกันได้ยังไงนะคะ
อ่า และตามด้วย
นี่ทัพกองเชียร์มาแล้วค่ะ
โอ้กองทัพกองเชียร์นะคะ
สีสันได้ใจ กองเชียร์
โอ้โห
นั่น เอาละสิค่ะสีเขียวปลือนะคะ
ค่ะตามด้วยกองทัพนักกีฬานะคะจากสีเขียวค่ะ
ค่ะ เป็นขบวนที่ยาวมากๆนะคะสำหรับการแข่งขันบางม่วงเกาะคอเขาเกมของเราใน